ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท LK Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด เครือบริษัทโลเฮงหมงจำกัด ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี เว็บไซต์ thaiscooter.com
ตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทรา39 นะฮะ ร้านต้น Classic Motor วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับร้านซ่อมอีกร้านหนึ่งแนะนำกันอีกทีหนึ่งว่า ทางร้านนี้ซ่อมอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราพบกับใครวันนี้ได้ trick อะไรกลับไปบ้างเราตามกันไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ นั่งก่อนนั่งก่อนวันนี้ เรามาอยู่กับคุณต้น เดี๋ยวช่างต้นแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อวัทินสังเขียวแล้วครับ ชื่อเล่นชื่อต้นนะครับส่วนมากคนก็จะเรียกว่าช่างต้นก็เลยกลายเป็นต้น
ช่างต้น
Classic Motor
เป็นที่มาของร้านแล้ววันนี้เปิดร้านมากี่ปีละ
ประมาณนี้ ครับผมประมาณนั้น ถ้า ผมจะเปิดเลยก็จริงๆก็ประมาณ10 15 ปี
15 ปี
แต่ส่วนมากก็จะซ่อมรถใหม่มาก่อน
ช่วงแรกๆแล้วก่อนหน้านี่จะมาซ่อมรถเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดร้านซ่อมรถอย่างเงี้ยครับทำอะไรมาก่อน
ช่วงแรกๆครับ ก็เป็นช่างเชื่อม รับเหมาพอก็รับเหมาอุปกรณ์ก่อสร้างเราก็ซ่อมมากับเขา
แล้วอยู่ดีๆมา
ก็เศรษฐกิจไม่ดีฟองสบู่แตกก็ไม่รู้จะทำอะไร
เปิด ปีหนึ่ง
ประมาณนั้นพ่อก็เลยชวนมาเปิดซ่อมจักรยานผมก็เลย ไปเรียนซ่อมมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเพื่อว่ามอเตอร์ไซค์มันเยอะเราก็จะได้ทำได้จะมีวิชาหากินได้ตลอดอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ เอาอยู่ดีๆกลายเป็นซ่อมรถเก่าเห็นว่าตอนแรกซ่อมรถใหม่อยู่
คือ ใช่จริงๆอ่ะที่ผมชอบนะฝังใจเลยก็คือ เคยเห็น พงษ์พัฒน์ ร้องเพลงแล้วมีรถเก่าอยู่ด้านหลังขับรถเก่าเราก็เลยชอบพอเห็นแล้วก็อยากได้คราวนี้ก็เลยซื้อรถเก่าเข้ามาเรื่อยๆเอามาซ่อมอะไรประมาณนี้
ใช่ เสร็จแล้วก็กลายเป็นมาเริ่มซ่อมเองก่อน
ใช่ก็ซ่อมเอง
แล้วก็คราวนี้ก็เริ่มมีแบบน้องๆ
อันนี้ก็จะ
เอารถเข้ามาให้ซ่อม
คนจะเห็นเพื่อนมาเห็นก็รู้จักกันก็บอกเอ้าเห็นซ่อมรถเก่าได้เขาก็เลยเอาเข้ามาให้ซ่อม คราวนี้ก็เขามาเล่นซูกันก็เลยก็กลายเป็นต้องมาซ่อมซู K125 อย่างเดียวเลยคราวนี้
K125 เห็นขึ้นชื่อว่าถ้าเป็นช่างต้นนี่ต้อง K125 มาอันดับแรก
ประมาณนั้นเพราะว่าฮอนด้าก็ซ่อมได้นะแต่ว่า
นะ
ก็คือรถมันก็เลยจางไปคนก็ไม่กล้าเข้ามาเห็นว่า
ก็คือสรุปต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้ว ร้านต้น Classic Motor เนี่ยไม่ใช่ซ่อมแค่เค
ใช ประมาณนั้น
<laughs> คือซ่อมทุกอย่าง
ซ่อมทุกอย่าง
ซ่อมทุกอย่างรถใหม่รถเก่าซ่อมได้หมดนะผมมาถึงเนี่ยผมก็เห็นแล้วมี
ได้
MZ มี KR มี CB 350
อ่า ใช่
มี C70 มีทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ร้านคุณต้นก็ซ่อมได้
ทำได้ครับครับ
ใช่ไหมทำได้เพียงแต่ว่าขึ้นชื่อที่สุดเลยก็คือเรื่องของ K125
อ่าประมาณนั้นครับผม
ใช่ไหมครับก็คืออย่างหลายๆกลุ่มของคนที่เขาเล่น K125 ใหญ่ๆเงี้ยก็จะต้องมาที่นี่
ครับผม
เหมือนกระทั่งจะเป็นแบบโอ้โห เครือข่ายของเขาเลยใช่ไหมที่ผมเห็นก็คืออย่างชุดแรบบิท
อ่าอ่า
ก็จะมาแล้วต้องมีช่างต้นรามอินทรา
ใช่ ก็จะไปทงไปเที่ยวก็เคยไปด้วยกันอะไรประมาณนี้
ก็คือเหมือนกับแต่จริงๆแล้วก็คือรับซ่อมหมด
ไปทริป ก็รับหมดอะครับแต่ส่วนมากตอนนี้รถใหม่ก็จะน้อยลงเพราะว่า
แล้ว
มันก็ไม่ทันไงแล้วก็ซ่อมอยู่ก็จะไม่ทันอยู่แล้วก็เลยงานใหม่เราก็ปัดไปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม
งาน คือรถใหม่ๆตอนนี้ก็อาจจะให้ร้านที่เขามีทำอยู่เนี่ยมันเยอะ
ใช่ครับใช่
ก็เน้นมาทางที่รถเก่า
เน้นเป็นเก่าไปอย่างเดียวตอนนี้
แล้วระยะเวลาในการทำแต่ละคันแต่ละคันนานไหม
มันบอกไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเป็นทำสีชุบอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าลองตรงว่านานเพราะงานมันเยอะจริงแต่ถ้างานแบบ
ใช่ ช้าสีด้วย
สีโอ้โหกว่าจะได้แต่ละคัน <laughs> งานสีร้านเขาก็เอาบอกตรงเขาก็ไม่ค่อยอยากทำหรอกสีรถเก่าเขาทำรถใหม่ง่ายกว่า
ง่ายกว่าเร็วกว่า
ใช่เขาก็เลย
เงินใกล้ๆเคียงกัน
ประมาณนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยทำก็เลยต้องง้อเขาก็เลยใช้เวลาเขาก็จะทิ้งช่วงให้เราหน่อยอะไรเงี้ยก็แต่ก็ยังดีที่เขายังทำให้เรา
แล้วก็สมมติจะทำเครื่องอย่างเดียวทำเครื่องระบบไฟ
เครื่องระบบไฟก็เต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ก็จบถ้าทำแค่นั้นนะ
อ่า
ประมาณนั้นถ้าอย่างช้าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ใช่แล้วกรณีที่แบบมุดซ่อมเคเยอะๆอย่างเงี้ยครับมีเคสไหนที่มันยากสุด
ยากสุดเหรอ
มีไหม
ส่วนมากก็จะมีระบบไฟชาร์จนั่นแหละที่ไล่จะยากหน่อย
ยากรออะไรผมว่างั้นน่ะ
หนึ่งอย่างแล้วก็ หาจุดที่ว่ามันเป็นน่ะ
อ่า
หาตรงไหนกว่าจะเจออะไรอย่างนี้มากกว่าถ้าระบบเครื่องอ่ะไม่ยากไม่น่ามีอะไร
อ่าใช่เพราะว่ารถแต่ละคันมันไม่เหมือนกัน นะเพราะว่ารถแต่ละคันผมว่ามันไม่เหมือนกัน
จะเหมือนกันหมด ใช่ครับ
ยิ่งไฟชาร์จบางทีโอ้โหถ้าเกิดว่ามาเดิมๆยังพอทน
อ่า
เจอที่แบบโอ้โหมั่วมาแล้วด้วยแล้วมาถึงเรานี่เรา
ก็ประมาณนั้น
แล้วบวกกับเจ้าของเขาก็ไม่อยากจะเสียเงินเยอะ
แล้วที่ บางอย่างก็ชิ้นก็แพงหาไม่ได้ต้องรอ
อืม
บางคนเขาก็ท้อไปอะไรอย่างนี้ นี่ก็ไปซับเสียงกันสั่นเวลาถ้าไม่มีบางทีมันสั่นแล้วเสียงมันดังเครื่องเขาก็ใส่รองไว้กันคีบมันกระพือ
แล้วถ้าเกิดว่ามีเจออะไรบางตัวผมเห็นว่ามันทุ่นแพงอะไรบางตัวมันแพงเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า เจ้าของเขาไม่สู้มีวิธีแก้ไขยังไงมีดัดแปลงได้ไหม มี
ถ้าเขาไม่สู้จริงๆก็แปลงเป็น CDI สตาร์ทเท้าไป
อ่า ให้มันเขาสตาร์ทเท้าจบ
ก็ไม่ต้องสตาร์ทมืออะไรอย่างเงี้ยก็แปลงงั้นถ้าเขาพอใจในตรงนั้นนะเราก็ทำให้ได้แต่ถ้า
อ่า
จะเอาเดิมเราก็ต้องรอต้องหาของต้องอะไรอย่างงี้
เดิมๆ
ก็ต้อง
ถ้ามีก็จบมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวคราวนี้ก็คือมันขึ้นอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมเองต่างหากถ้ามีรถแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะทำแบบไหน
ใช้เวลาครับผม ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการแบบเดิมก็ต้องมีความเข้าใจแล้ว ว่าเฮ้ยการที่จะหาอะไรเดิมๆแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันไม่ได้ง่าย
ใช่
บางทีก็เข้าใจกัน
ก็มีแต่บางคันก็ทิ้งก็มีหายไปเลยก็มี
มีแล้วมีกลับมาบ้างไหม
นานๆจะมีกลับมาทีแต่กลับมาที
จนลืมไปหมดแล้ว
จะลืมแล้ว แต่ส่วนมากถ้าทิ้งนานจัดหลายๆปีเขาก็ไม่กล้ากลับมา
อ๋อ
แต่
ละอายตัวเอง
ถ้าคนที่มาบ่อยๆแล้วเรายังทำให้เขาไม่ได้ไม่เสร็จแล้วก็โอเคเราก็ขอโทษเขาไปว่าเราไม่ทันจริงๆนะ
มันเป็นเรื่องของอะไหล่ด้วยเรื่องของ
หลายอย่างบางทีติดนู่นติดนี่ทีวันๆหนึ่งเราไม่ได้แทบจะไม่ได้ทำงานเลย
อืม
ไอ้นู่นมาไอ้นี่มาเราก็ต้องทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนพองานใหญ่เราก็ต้องกองไว้
อ่า อ่า
ก็กลายเป็นว่าเราก็ช้าช้าช้า
ด้วย
ประมาณนั้นแล้วคนเดียว
เออที่ปัญหาที่ผมจะถามอยู่พอดีเลยว่าทั้งร้านเลยเนี่ยผมว่าใหญ่นะหลายหลายห้องเลยแล้ว
<laughs> คนเดียว
ทำอยู่คนเดียว แล้วมันจะทันเหรอ
ก็มีเพื่อนมาช่วยบ้างตอนช่วงเย็นเขาเลิกงานก็มาช่วยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อ่า
ก็พอได้บ้างแต่หาช่างจริงๆตอนนี้ก็พูดตรงก็หายาก
หายากคือจะหาลูกมือ
ที่ไว้ใจได้อะ
อ่า
มันจะยาก
เคยคิดจะหาไหมลูกมือ
อ๋อเมื่อก่อนมี
มี
ก็มีลูกน้องก็มีแล้วก็น้องชายคนหนึ่งพอดีเขาก็แยกไป
เออ ทำเองละ
ก็เลยหมดไปแล้วลูกน้องก็ออกก็ไปเปิดร้าน
อ่า อืม
ก็หมด
หมด
คราวนี้หาแบบ
นี่คือเข้ามาเรียนวิชาเลยเพราะอะไรมั้งเนี่ย
ประมาณนั้น
เรียนวิชาแล้วก็ออก
เขาก็ออกไปทำเขาแต่นี้เราพอหาใหม่มันหาไม่ได้ดั่งใจไงเราก็ ไม่เอาแล้วกันก็อยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจ
ไม่เอาปั้นเด็กแบบเด็ก
ก็คิดอยู่ครับ
วัยรุ่นมาเลยแล้วก็ปั้นตั้งแต่มันไม่เป็นอะไรเลยเงี้ย
ก็คิดอยู่แต่ใช่แต่มันก็หายากอะช่วงนี้จริงนะ
แต่มันใช้เวลา
คนที่รักรถเก่าส่วนมากมาถึงอะมาก็
เกาะแต่รถใหม่อย่างเดียว
โหพี่ รื้อยากผมไม่เอาดีกว่าไขไม่ออกหูสนิมเนี่ยไม่ไหวนะอะไรเงี้ย
อ่าหัวเปิดหน่อยก็ไม่เอาแล้ว
เราก็ ออกดีกว่าเขาก็ไปหาทำงานอื่นสบายๆอะไรเงี้ยอยู่ห้องแอร์มั่งอะไรมั่ง
นะ นี่มันคือปัญหาจริงๆนะผมพูดอย่างนี้จริงๆแล้วมุมมองของร้านซ่อมจริงๆที่บางทีมันคนเดียวมันไม่ไหวอ่ะ
มันก็ไม่ไหว
ไหนจะยกเครื่องเงี้ยแต่350อย่างเงี้ยอ่ะยกโอ้โห
เวลาจะยกผมก็ต้องรอมีเพื่อนมาอ่ะช่วยยกหน่อยยกขึ้นแย่น็อตได้ก็จบแล้วที่เหลือเราก็ทำเอง
คนเดียว อ่า ใช่
ประมาณนั้นก็ต้องอาศัยคนอื่นบ้าง เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะถอด ชามโรตารี่ออกนะครับแต่ผมต้องแกะคลัตช์ออกก่อน แกะคลัตช์แกะฝาครอบก่อนนะครับ ก็ต้องเอา ค่อยถึงจะเจอแผ่นโรตารี่ ยกคลัตช์ออก ก็ ก่อนจะเอาฝาออกมันก็ต้องเอาลิ่มออกก่อนมันจะมีลิ่มล็อกอยู่ ถ้าเราไม่เอาลิ่มออกมันก็จะไปตีก็จะทำให้ ฝาเสียอีก เฟืองเสียได้ครับ ถอดฝาก็ต้องมีตัวยกหรือว่า ช่างคนอื่นอาจจะมีเครื่องมือ ยกคนละอย่างก็ได้แต่ผม ทำเอาขึ้นมา ให้มันถอดง่ายเวลาเราจะใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ ขันให้มันดึงฝาโรตารี่ยกขึ้นมา ก็เคาะ แค่นี้เราก็ได้ฝาเอาตัวครอบตัวโรตารี่ออกมาแต่ว่าฝานี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่เป็นรอย มันก็อาจจะทำให้อากาศภายในที่เราดูดเข้ากลายเป็นสวนออก แล้วจะดูจากคาบูก็ได้มันจะเป็นพ่นฟองออกมาฟอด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 เราจะมองเห็นเลย มันจะ ฟ้องเราเลยว่าตัวนี้เสียหรือว่าแผ่นโรตารี่เคลื่อน2อย่างเลยถ้าเคลื่อนปุ๊บมันก็พ่นย้อนออกมาเวลาบิดมันก็ไม่พุ่งอ่ะมันจะเบิ้ลไม่ขึ้นเลยมันจะย้อนพ่นน้ำมันออกมา อันนี้เสียก็เป็นแผ่นไม้เนี่ยถ้าล่อนหมดเลยก็เป็นเหมือนกันอาการเดียวกัน ง่ายๆเลยคุณต้องเปิดดูเลยว่าตัวไหนเสียพวกนี้ไม่มีอะไรโรตารี่มีแค่นี้เลย ไม้ กับการแผ่นเคลื่อน2อย่าง อันนี้ก็คือแผ่นโรตารี่นะครับแผ่นแท้ ของ K125 นี่ไม่ใช่ของปลอมนี่เป็นของแท้เลยติดรถมาเลยอันนี้ถ้าเกิดว่า เราไม่เปลี่ยนมันก็อากาศมันจะรั่ว ออกได้มันก็อาจจะวิ่งบางทีวิ่งแบบไม่เต็มไม่เต็ม อัตราของเขาอะนะมันก็รั่วผ่านดันออกเวลาเราเหมือนมันย้อนกลับพูดง่ายๆแล้วกันอากาศก็ย้อนออกคาบู ก็อาจจะไม่ค่อยดีแต่ถามว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าก็ไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเรามีกำลังที่จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนดีกว่า เอาเก็บไว้อะไรอย่างนี้มากกว่าครับแต่เราจะให้เทียบไปดูกับแผ่นใหม่กับแผ่นเก่านะครับของเทียม อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าของเทียมอ่ะไม่ดีก็คือ เวลาใส่เฟืองเข้าไปเนี่ยมันหลวม เวลาเดินเบามันจะดังคลอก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 เลยเนี่ย มันโยกได้แต่ถ้าของแท้มันจะแน่น มันจะไม่ดัง เวลาใส่ยังใส่ไม่ค่อยอยากเข้าเลยมันจะแน่น มันจะไม่โยก ดีกว่า ของเทียมใส่มาหลายคันแล้วต้องมานั่งแก้เนี่ยแน่นเลย ไม่มีโยกเลยอ่ะเวลาคุณใส่ คุณก็ใส่ตาม มันจะมีร่องริมคุณก็ใส่เฟืองเข้าไปก่อนให้ตรงร่องริม แล้วก็ mark เวลา mark เวลาดูให้อยู่จังหวะนี้อย่าให้มันเคลื่อนถ้าเกิดว่ามันเยื้องมาด้านนี้หรือเยื้องมาด้านนี้คือรถคุณวิ่งไม่ได้แล้ววิ่งได้แต่ว่าอาจจะวิ่งไม่ดีวิ่งก็รอบปลายไม่ได้ต้นไม่ได้ออกตัวไม่ดี มีส่วนหมดครับคุณต้องดูตรงนี้ด้วย ดู mark แล้วเวลาใส่ก็คือให้มันตรงกับร่องริม มันจะมีร่องอยู่แล้วเฉพาะบังคับอยู่แล้วเราก็ดูให้ตรงร่องริม แค่นั้นก็จบไม่มีอะไรแล้วก็ประกอบฝาเข้า ก็ใช้ได้ครับตอนมามันจะตรงแต่ว่าพอวิ่งไปสักพักมันจะเคลื่อนเพราะว่าไอ้ตัวรัดตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยแน่น มันจะหลวมเวลาวิ่งไปเรื่อยๆแผ่นก็จะถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาก็ วิ่งไม่ได้
ก็ต้องแกะออกมา
ก็ต้องแกะมาเปลี่ยนใหม่ถ้าอย่างนั้นคุณถ้าจะซื้อคุณจะเปลี่ยนคุณหาของแท้ดีกว่า มันจะ ไม่ต้องมาทำหลายรอบครับอย่างนั้นชัวร์กว่าครับถ้าของเทียมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าแผ่นตัวนี้นะถ้าอย่างอื่นก็พอได้แต่ตัวนี้ จริงแท้ดีกว่าแท้ดีที่สุด
ตอนนี้ก็คือร้านคุณต้นเนี่ยก็คือต้องบอกว่าอยู่รามอินทรา39
ครับผม
มายังไงอะถ้าเมื่อจะมา
ก็ง่ายๆเลยก็ดูถ้ามา ทางวงเวียนก็ดูซอยรามอินทรา39อ่ะ
มาทางมีนบุรี
ถ้ามันมามินก็ดูป้ายมาเลยครับไปทางหลักสี่มันจะมีป้ายซอยบอกอยู่แล้วเราก็ดูซอยเอา
ก็รามอินทรา 39 เข้าซอยมา
มันไม่ยากครับซอยมันเข้าซอยประมาณ150เมตรประมาณนี้
150 เมตรอยู่ขวามือเห็นเป็นห้องกระจกใหญ่ๆเลย
ครับผม เห็นชัดเลยครับครับผม
เห็นชัดเจน ก็คือถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจหรือว่าอยากจะ ทราบข้อมูลก็คือสามารถโทรมาถามได้
ได้เลยครับโทรมาได้เลย
ใช่ไหมคือบางทีแบบเฮ้ยอยู่ไกล
อ๋อ
อยากจะซ่อมแล้วก็เชื่อใจแต่ว่าไม่ไหวจะมาขอโทรถามก่อน
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
โทรมาได้เลยบอกทุกอาการไม่ต้องห่วงผมไม่มีปิด
ก็เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ช่างต้นไว้แล้วท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความสนใจหรือว่าอยากจะ
อันนี้ไม่ยาก
สอบถาม
ครับผม
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาตามเบอร์ได้แต่ย้ำอยู่ในทุกๆเทปก็คือท่านผู้ชมโปรดกรุณามีมารยาทและความเกรงใจสักนิด ดึกๆดื่นๆตี 2 ตี 3ไม่ต้องโทร
<laughs> เอาแล้วไม่คงไม่มีแล้วมั้งดึกไป
นะ มีมันมีเชื่อผมโดนกันมาเยอะถ้ามันจำเป็นผมก็โอเคนะคือรถมันเสียข้างทาง
<laughs> เอามีด้วยเหรอ่ะ แต่ก็มีก็คือบางทีลูกค้าเราก็รถเสียขี่ไปรถดับอะไรเงี้ยก็โทรถามอาการโอเคเราก็บอกได้
อย่างนั้นได้แต่บางทีแบบ
แต่บอกพี่มายกรถให้ผมหน่อยดิตีหนึ่งตีสองเงี้ยโอ้โหก็
มึงลากกูไปทุบแล้วอย่างนั้นน่ะ
คงไม่ไหวแล้ว <laughs>
<laughs> มึงโทรมาลากกูไปทุบแน่แล้วอย่างนั้นหรือว่าถ้ารถเสียก็โทรมาได้
ครับผม ครับผม
นะก็คือท่านผู้ชมท่านใดถ้าท่านสนใจหรือว่ามีความเชื่อมั่นในร้านคุณต้นก็โทรมาได้บางทีอยู่ละแวกใกล้เคียงอยู่ในไม่ไกลเกินไปหรือบางทีท่านผู้ชมไม่มีที่ไป
ครับผม
มีรถแต่ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนเราก็พยายามจะบอกท่านผู้ชมในรายการว่าที่นี่มีที่นี่มีที่นี่มีให้บอกก่อนว่าการแนะนำของเราเราต้องการชี้ทาง
อ่า ครับผม
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจอย่างน้อยๆคือคุณมีรถเก่าแล้วเนี่ย คุณยังมีที่พักคุณไม่โดนทิ้งแน่นอน
อ่า แต่ก็ต้องฝากไอ้เรื่องนี้ไว้แต่ว่า
นะครับ
เวลาก็อาจจะช้าหน่อยถ้ามาทำกับผมอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนทำรถเก่าผมว่าไม่ได้ทำแบบคุณต้นอย่างเดียวหรอกช้าช้าหมดมันอยู่ที่ว่าคุณจะมาถึงปุ๊บคุณจะเอาภายในเดือนหนึ่งทำสีชุบโครเมียมทำใหม่ทั้งคันบิ้วใหม่หมดภายใน1
<laughs> ก็ต้องบอกไว้ก่อนแค่นี้ผมก็
เดือนผมว่ายากแล้วชั่วโมงนี้
ยาก ชั่วโมงนี้ผมยังนัด3-4 เดือน3-4 เดือนบางทีผมยังแทบจะไม่ทันเลยปั่นกันตาเหลือกว่ามันฉุกละหุกอะบางทีหน้าฝนก็เงี้ยสีก็ทำไม่ได้
สีทำไม่ได้แล้ว
รอนู่นรอนี่
แล้วไหนก่อนหน้าที่เขาจะมาอีก
ก็มีรถที่รอทำอยู่แล้วก็มีอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ก็ฉะนั้นมันก็จะทำให้ช้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทางเลือกที่ดีที่สุดเลยคือถ้าท่านสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองจากทริคเล็กๆของรายการเราในการแนะนำไปแต่ละทริคแต่ละทริคแต่ละทริคเนี่ยอาจจะช่วยท่านได้บ้าง
ค่ะ ครับ
ก็คือก่อนที่ท่านจะตัดสินใจถามใคร ก็ให้ศึกษาดูเองก่อน
อ่า
นะครับวันนี้เราขอบคุณคุณต้นมากๆเลย
ครับผม
แล้วทางรายการมีเสื้อที่สวยจากร้านพาเทลช็อป
ขอบคุณครับ
มอบให้คุณต้นด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ Motor Classic Shop Room Edition LK Capital จำกัดไทยสกูตเตอร์พาเทลช็อปรวมถึงสยามยนต์สุพรรณบุรีด้วยครับขอบคุณมากครับลากันไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ